อะอะไรของผม โอเค เข้าสู่โลกแห่งความจริง ว้าวว้าวว้าวอะไรฮะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม บทอะไรวะ โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่ผมก็อยู่กับเกม Death Park สอง นะครับผม โอ้โห มีเป็นด่านนะฮะอ้อ อ้อไม่ได้เรื่องนี่หว่า มาเริ่มให้เองเลย อ่า เสียงอะไรหรอ เหมือนได้ยินเสียงเด็กนะฮะ เตียงก็คล้ายๆภาคแรกที่เราเล่นเลย ตรวจสอบพี่สาวของคุณ พี่สาว โอ้โห เมาส์แบบเร็วมาก พี่ พี่กรีดทำไมหรอ แต่ว่าห้องนี้มันคุ้นๆนะเนี่ย <laughs> ใช่คุ้นมาก เอ่อ โอเค เปิดประตูละ เอ้พี่ พี่เป็นอะไรหรอ เดี๋ยว ผมมึนละ อยากดูห้องอื่นด้วย ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า รู้สึกว่าเราตัวใหญ่ขึ้นนะ เฮ้ย เสียงตำรวจ อ่า เวรแล้วประตูล็อก อ้าวไม่ก็ อ้าวเรายังเป็นเด็กอยู่เหรอ อืม ไอเด็กนี่ ลาด ลาดอะไรเนี่ย ใครแปลวะเนี่ย โคตรงงเลย ชาลีดูแลลิลลี่ด้วยนะ เพราะว่าฉันไปที่โรงพยาบาลไม่ต้องกังวลนะ จุ๊บแม่ รหัส เราต้องหารหัสนะฮะผม พี่สาวทนไว้นะ อย่าเพิ่งเป็นอะไรไป ตรงนี้ล็อกเว้ยโหล อันนี้รหัสหรือเปล่าครับ ต้องได้หาเบาะแสอะไรอีก โอ้โห กระจกแม่งแดงปืดเลย อ๋อ อันนี้เป็นจุด save นะฮะผม พิมพ์ดีด โอเค ผมว่ามันต้องไอ้รูปนี่แหละ เออสิบสอง สิบเอ็ด แปดเก้า ลองดู เฮ้ย แปดเก้า อ่ะ ใช่เฉยเลย โอ้โห ปืน ปืน มาคุณได้ปืน เออลูกโป่งแม่ เหมือนกูอยากเล่นนะ ต้องยิงไหม แต่ลูกบอลสีแดง เพื่อเข้าสู่โลกแห่งความจริง แตะเหรอ โอเค แม่จะไม่วันกลับมา <laughs> ด้วยความช่วยเหลือของลูกโป่งสีแดงคุณสามารถย้ายไปมาระหว่างโลกแห่งความจริงและโลกแห่งความฝันได้ คุณไม่สามารถนำอาวุธจากโลกหนึ่งไปอีกโลกหนึ่งกับคุณได้ คือว่าสามารถเอ่อย้ายไปมาโลกแห่งความจริงกับความฝันนี้ใช่ปะ อันนี้เป็นโลกอะไร อันนี้น่าจะเป็นโลกแห่งความจริงฮะ อันนี้น่าจะเป็นโลกแห่งความฝัน ใช่แต่ว่าไม่มีปืนนะ อ้าว โอ้โห อุตส่าห์ว่ามีปืนจะได้บูสหน่อย พี่นี่ก็กรี๊ดตลอดเลย อ๋อประตูมันถูกล็อกเอ้ย แม่งเอ้ยกูจะช่วยพี่กู แล้วกูจะไปไง ใครรังแกพี่กูเดี๋ยวมึงเจอ พี่ทนไว้นะพี่ผมหาทางเข้าอยู่ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะเข้าไงผมงงนะเนี่ย เอาก็มาได้นี่อ่ะอ่ะอะไรของผมโอเค ใครทำพี่กูสวัสดีดูเหมือนว่าเธอได้รู้ระหว่างการเรียนรู้ระหว่างการเดินโลก มันจะช่วยอะไรไม่ได้อยู่แล้ว พี่สาวของนายจะไม่ตื่นขึ้นมาอีก แค่ขโมยความคิดของเธอมาแล้ว อีกไม่นานฉันจะทำลายมันตลอดไปและออกไปสู่โลกของ คุณ <laughs> และร่างกายของเธอ จะอยู่ไม่ได้นาน หากปราศจากยา อย่าแม้จะจะอยู่ชั้นเลย เจอกันเร็วๆนี้ ผมพูดน่าฟังไหมวะ เอาเป็นว่าเราต้องออกจากบ้านและขอความช่วยเหลือนะครับผม ไอ้หมอนี่มันขโมยความคิดของพี่สาวเรานะฮะ แม่ไอ้เวนเนี่ย มึงไปไหนกูจะตามล่ามึง แล้วฉันจะฆ่าแก แกฆ่าพี่ชายของฉัน และฉันจะฆ่าพี่สาวของคุณ What? กูไปฆ่าพี่ชายมึงตอนไหน ฮัลโหลรูปบ้าน อะไรวะเนี่ยห้าสิงหาคมเมื่อเร็วๆนี้ ฉันไปกับแม่และชาลีที่สวนสนุก เราเห็นตัวตลกที่น่ากลัวมันสยองมาก ตั้งแต่นั้นมาฉันก็ฝันถึงเขาทุกคืน ชาลีก็ฝันถึงเขาเช่นกัน ชาลีนี่คือเรานะฮะ เรากับพี่สาว แต่ว่าเราเนี่ยเก่งนะครับผม เราหลุดพ้นได้จากภาคแรก อ่า อันนี้เปิดได้ทะลุกันมา โอเค หาวิธีลงไปชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่ง ฉันจะไปไงอ่ะ ต้องกลับโลกแห่งความจริงสลับไปมานี่แหละผมว่า อืม ล็อกฮะ นี่ มันมาทางนี้ได้ อ้าวพี่ พี่ก็อยู่นี่นี่ ฉันปลุกเธอไม่ได้ รอก่อนนะพี่สาว ฉันจะไปช่วยเดี๋ยวนี้ คือร่างอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าความคิดและจิตใจน่ะถูกขโมยไปนะครับผม อ่า เราต้องไปตาม อ่า บ้าน เมือง โรงพยาบาล โอ้โห เยอะจังวะ โอ้ my god จะมีอะไร jump scare กูไหม ปลดล็อกอยู่บ้านคนเดียว กูอยู่คนเดียวไง เออ แล้วฉันต้องไปที่ใด เอาเป็นว่าฟาร์มก่อนนะ มีของอะไรอาจจะมีกระสุนเพิ่มให้เราก็ได้ อ๋อ ล็อก อะไรหรือ ลูกโป่งอีกแล้ว แม่ ลูกโป่งมันจะช่วยให้เราแบบว่าไปว่ามาในแห่งโลกความจริงกับโลกเอ่อความฝัน ใช่ ในตู้เย็น คนรักอาหาร มึงโคตรปลดล็อกอะไรให้กูวะเนี่ย มีอะไรเปิดได้ก็เปิดฮะ อืม ไฟฉาย โอเค หยิบไปเลย เพราะว่าเผื่อได้เจออะไรที่มืดๆนะ จะได้ใช้ไฟฉาย เออ เอาเป็นว่าเราต้องหาวิธีออก ว่าแต่ว่าผมมาจากไหนนะ อ๋อเราขึ้นมาครับผม อ้าว ทางนี้มันทะลุไปมากันได้แล้วทางนี้มันคือทางอะไรวะ ห้องน้ำ อืมกระจกนี่เป็นสีแดงหมดเลยนะ เออ โอเค ไม่มีอะไรให้ผมจริงดิ ผมว่าต้องได้เข้าแห่งโลกความฝันแล้วแหละเออ ชาลีฉันล็อกประตูไว้มีบางอย่างแปลกประหลาดเกิดขึ้นในเมืองฉันคิดว่าฉันเคยเห็นสิ่งมีชีวิตที่น่าขนลุกบางอย่าง ฉันถูกเรียกไปอย่างฐานทัพอย่างเร่งด่วนอยู่บ้านกับลิลลี่นะจะเจอกลับมาโดยเร็วที่สุดพ่อนะฮะพ่อคงรู้เรื่องเกี่ยวอะไรกับตัวตลกสักอย่างแน่ๆมันล็อกฮะโอเคมีทางเดียวลูกโป่งอยู่ไหนวะ โอ้นี่ไง ฟึบ ไรเซอร์แต่ว่าในความฝันเราไม่มีปืนนะฮะ ถ้ามีปืนจะอุ่นใจมากเลย ห้องน้ำ โอ้โหโลกโลกแห่งความฝันแม่งผมว่าหลอนขึ้นเยอะเลยเวลาเข้ามา สีแดงฉุดฉาด เอ้ยมันมีทางลงไปอ่ะ โอเคแถวนี้ไม่มีอะไรฮะผมว่าเราต้องได้ลงไปจริงแหละอืม เพราะว่าโลกแห่งความจริงเราก็ไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว นั่นไงได้ชาร์จไฟฉายจริงด้วย เอ้ยเดี๋ยว ไฟฉายไฟฉายผมหยิบมาจากโลกแห่งความจริงใช่ป่ะ เอาทำไมมันมาแห่งความฝันได้วะเนี่ย ว้ายผมงงไปหมดแล้วโอ้ อะไรวะเนี่ย ใต้ดินมึงโคตรหลอนเลย เฮีย ถามจริง ขนลุกนะขนลุกจริงฮะโอเคอะไรเอ่ย กระสุนปืนสี่แม็ก มีเปลี่ยนปืนไหม เฮ้ย กระสุนสอง โอ้รวยรวยกระสุนรวยกระสุนเลย บอกเลยครับไอตัวตลกเป็นเด็กเป็นเล็กหาใช้ปืนแม่ ปะแจหกเหลี่ยม เอาไว้ทำอะไรย่อ น่าสงสัย แถวนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ โอเค ต้องได้ขึ้นไปแล้วสิ คือมึงปิดไปฉายให้เองเลยสุดยอด ชี่อะไรวะเนี่ย มีประแจขันตรงนี้ โอ้โหต้องขันแต่ละนัดอีก แหม่ โอ้โหต้องได้กดถ้ากดค้างเออเวลานั่งนี้ต้องกดค้าง เดี๋ยวเดี๋ยวขอมาดูแถวนี้ก่อนนะครับ พ่อ ประตูห้องทำงานปิดต้องหาวิธีอื่น เอ๊ะต้องได้ปาทางนี้สิเหมือนบังคับเลย โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ ขอเก็บ อืมปฐมพยาบาล ถ้ากดโลกมาเขียนความจริงปั๊บ อืม กระสุนก็พอใช้ได้ เออ เหมือนว่าเราเอาปืนเข้าแหกความฝันมาได้นะจุด save save ไปเลยแย่ โอเคผมว่าเราต้องแก้ปริศนาต่อกัน นี่ โอ้ยไม่ก็ มันเรียงกันยังไงวะเนี่ย วัด มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว ได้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 อยู่ โอเค โอเค ฮ่าฮ่า สามแปดสี่ห้านะครับผม สามแปดสี่ห้าผมต้องไปใส่ตรงไหน บอกว่าผมต้องได้เดินกลับไปอ่ะที่ไกลเลยโอ้โหเอาจริงดิ ไม่หรอกมั้ง อ๋อนี่ไงโหผมก็เดินกลับไปตั้งไกลโอเค สองแปดสี่ห้าไหนเซ คุณแก้ประตูหน้าบ้าน โอเคเราได้แล้วฮะโอ้โหผมต้องได้กลับไปตั้งไกลเลยเหรอ ออกประตูนี้ก็ได้มั้งแม่ ประตูหน้าบ้าน ประตูไหนเอ่ย โอ้ย ผมว่าต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์อ่ะไม่รู้อ่ะผมคิดไว้ก่อน มันจะไปง่ายได้ขนาดนั้นเหรอ ถามจริง ถ้ามันไม่มีอะไร jump scare อย่างไอตัวตลกกันนะเฮ้ยผมว่าไม่เจอหรอกมั้ง แต่ก็นะคิดเผื่อไว้ฮะ จริง คิดเผื่อไว้ เราจะประมาทไม่ได้ ไม่มีนะ ยิ่งไปแม่งเลยยิ่งไปแม่งเลย โอเคไม่มีอะไรโอ้ยโล่งใจนิดนึง โอเค เอ่อเข้าสู่โลกแห่งความจริง อุ้ย <laughs> ไล่กูเหรอ กูมีปืนนะ ไอ้เหี้ยลูกโป่งลูกโป่งไหนวะเนี่ยโอ้โอ้ย เชี่ยเอ้ย เฮ้ยแต่ว่ามันเดินช้าว่ะ ลูก กูรู้กูรู้ลูกไหนวะเนี่ยไอสัตว์ มึงจะมาทางไหน มา ก็มาเดินช้าก็โล่งใจนิดนึง เย็ดแหม อ้าวโห ลูกไหนเนี่ย ว้าว ขนลุกไปหมดแล้ว ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ไอเวนเอ้ย เออใช่แล้ว แม่ นะถ้ากูเอาปืนเข้าไปในแห่งโลกความฝันได้นะกูยิงมึงแหละ บอกเลยกูไม่กลัว อืม จะไปช่วยพี่สาว เอาละครับผมต่อไปเข้าที่เมือง ก็จะไปที่โรงพยาบาลอีก เมืองบ้าบออะไรวะเนี่ยหมอกเยอะชิบหาย อย่านะโอ้ โคตรเท่เลยไอ้ชายถ้าถือปืน โอเคนี่เป็นบ้านเรานะครับผมแม่ บ้านดีครับบ้านดี กูต้องไปที่ใด ประกาศเตือนการอพยพแล้วหน่วยลาดตระเวนทั้งหมดต้องออกจากเมืองทันที ทุกส่วนของ เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดบางชนิดมันอาจเกี่ยวข้องกับการวิจัยของเมืองไอของฐานอะไรสักอย่างขณะนี้ทหารกำลังนำผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายออกจากโรงพยาบาลในเมืองเพราะแทบไม่ไม่มียาเหลืออยู่เลย โอ้ย แต่ยากับผมมีเยอะเลย อ้าวแล้วอพยอพยพเมืองแล้วผมกับพี่สาวอ่ะทำไมไม่ทันข่าวหรืออะไรเลย ถ้าแผนที่เมือง ไม้เบสบอล สวยว่ะ อืมไหนเสือ แต่อาวุธสองอาวุธวะบอกแล้วว่าภาคสองนี้บูมมากแล้วถ้าผมจะกดดูแผนที่อ๋อ โหมีทางแก้ฮะ เราสามารถไปดูด้านบนได้โอเคผมจะไปดูทีละจุดเลยครับผมผมว่าต้องได้เจอสัตว์ประหลาดแน่บ้านนี้เข้าได้เปล่า เข้าได้นี่แบบยิ้มเลยนะอืมจุด save ครับผม save ไปเลยนายเจอจุด save นี้พลาดไม่ได้ฮะเราต้อง save ไว้เดี๋ยวตายมาชิบหาย คนหายไปหมดแล้วเดี๋ยว เฮ้ย เสียงอะไร อะไรวะเนี่ย กระสุนของ วู้